ดูดงเห็ดจ้ะทุกคนค่ะ FC ดูนี่ โพดโพเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วค่ะ มาจ้ะ FC ค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันกับต้อจ้า บัดนี้จ้ะ อู้ย อลังการงานช้างจริงๆ ค่ะทุกคนค่ะ อลังการงานช้าง อุ้มเดียวเต็มตะกร้าพี่น้องเอ้ย เห็นไหมคะ ตัดให้ขาดชับๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ใจเย็น วันนี้ใจเย็น ตัดเห็ดออกไปนำเลยค่ะ วันนี้ตัดขาออกไปนำเพราะว่าเช่นเดิมค่ะ มื้อนี้ก็สามีมานำคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าไปคนละจุดคนละที่นะคะทุกคน คนละจุดคนละที่ มื้อวานก็พาทุกคนไปขายเห็ดเนาะจ้ะ ไปขายเห็ดร้านไกลนะคะทุกคน ร้านไกลเขายังรับซื้อนะคะ รับซื้อจนถึงหิมะลงเนาะค่ะ มีเห็ดให้เก็บ เขาก็ซื้อไปเรื่อยๆ แล้วค่ะพี่น้อง ว่าแต่มีคนเก็บขาย มื้อวานนี้ต้อไปขายนะ คนไทยเพิ่นทางนั้นอยู่ร้านน่ะ ทางพุ้นเพิ่นเก็บขาย อุ้ย เต็มอยู่จ้ะพี่น้อง แถวบ้านต้อเพิ่นบ่เก็บแล้ว เพราะว่าแถวบ้านต้อ ถ้าเราจะไปขายทีเราต้องได้เยอะๆ นะคะพี่น้อง ของต้อก็ต้องมาเก็บกับสามีก็ต้องได้เป็น 100 กิโลขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็น 100 กิโลขึ้น จริงๆ บ่ถึง 100 โลก็ไปขายได้ดอกค่ะ 40 50 ก็ไปขายได้ แต่ว่ามันไกลนะคะ ไปขายทั้งทีต้องเอาแบบว่าให้โลกตะลึงนะคะพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นว่าครั้งต่อไปเอา 200 โลนะ เพิ่นว่า <laughs> ให้ได้ 200 โลนะ ค่อยมาขาย เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบอกต้อกับสามีเนาะจ้ะ โอ้ย ก็อยากได้อยู่ล่ะเนาะจ้า บืนใส่ 100 โลก็เกือบตาย พี่น้องเอ้ย เห็ดซั่วสิได้ 100 โลนี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เบิดจะว่าจักป่า จุดฟังของต้อนี่ยังบ่ท่อใดเด้ค่ะพี่น้อง ป่าเนี่ย จุดของโทมัสนะ ทางโทมัสไปนี่พี่น้องสิเป็นแถบเป็นพืชเลยเด้ค่ะพี่น้อง ป่านี่มันเป็นป่าเห็ดโทมัสเนาะค่ะ ป่าเห็ดความลับโทมัส ที่เพิ่นมาเก็บประจำก็คือป่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ป่านี่เพิ่นบ่ให้ไผมาเก็บนำเพิ่นเด้ แต่ต้อแท้ๆ ก็ต้อก็จ่งไว้ให้เพิ่นมาเก็บเนาะค่ะ เวลาเพิ่นอยากมาเก็บเห็ดสิเพิ่นก็แล่นมาแต่ป่านี่แหละค่ะ มายามใดบ่เคยผิดหวังของเพิ่นดอก เห็ดทัดนี่ก็หลายคือกัน ป๊าด กุ้มเดียวเต็มตาพี่น้อง จุดเดียวกุ้มเดียวก็คักเลยเนี่ย บนต้นไม้เล่นแค่น ยังมีอีก ยังมีอีก น้อง บ่แม่นมีแต่เห็ดอันนั้นเด้อค่ะ เห็ดเหลืองก็หลายเด้อจ้า เห็ดเหลืองก็หลายเด้อ 5 โลก็ได้เป็นพันพุ้นเด้อพี่น้อง โลละ 200 เป็นตาหาแต่ได้เห็ดเหลืองอะ เห็ดเหลืองมันก็ยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ปีนี้เห็ดเดือนพฤศจิกาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดเหลืองเดือนพฤศจิกายังสวยงามอยู่จ้ะ ปีนี้ดีค่ะพี่น้อง เห็ดปีนี้ช่วงปลายยังหลายอยู่ค่ะ เห็ดยังมีให้เก็บหลายอยู่ เห็ดเหลืองก็หลาย เห็ดทัดก็หลาย ถ้าสิไปหาป่าเห็ดเหลืองอีหลีก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ถ้าสิหา สามีต้อถึงอยากมาป่านี่ไง เพิ่นไปหาเก็บเห็ดเหลือง มื้อวานนี้ขาย 5 กิโลได้ 1,000 โครน บ่ต้องแบกออกป่าหนักคือเห็ดทัด ส่วนตัวต้อมาเก็บเห็ดทัดเนี่ยพี่น้อง มันนั่งเอาตัด จับตัด จับตัดเลย มันดี โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พาเก็บเห็ดมันๆ แล้วก็สิลาพี่น้องไปเนาะจ้า บัดนี้จ้า สิลาเอฟซีก่อนเด้อ บัดเนี่ย ได้เวลาคลิปแล้วเนาะค่ะ เบิ่งเนี่ยจ้า ดอกเห็ด ต้อสิยาวยาวยาวจักหน่อย ยาวแล้วต้อสิไปเทไว้ข้างถนน เวลานั่น เวลาออกจากป่ามันจั่งเอาง่าย มันจั่งบ่ได้ยากเนาะค่ะพี่น้อง ไปเทไว้ เอาไปไว้ใกล้ๆ ทาง นี่จ้ะ โอเคค่ะ เอฟซีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ